สวัสดีเพื่อนๆชาว Passive Life Channel ผมโค้ชชัชนะครับ คลิปนี้นะครับ จะแสดงวิธีการในการ swap นะครับเหรียญ E C N เป็น E T H นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Asset นะครับ หรือว่า Main List นะครับ ให้เข้ามาในเมนู Swap แล้วก็คลิกคำว่า Just Swap นะครับ ตัวนี้เราจะดึงนะครับ ดึงเหรียญขึ้นมาเนื่องจากว่าโทเค็นที่มีเนี่ยไม่มีรายการของ E C N นะครับ เราจะดึงเหรียญขึ้นมาโดยการใส่นะฮะใส่ Contract ตรงนี้นะครับนะ select by name ตรงนี้นะฮะเราจะใส่ Contract ของ E C N นะครับ ให้เราไปที่นะเว็บโทนะครับ ก็คือเป็น blockchain นะครับ Tron blockchain Search คำว่า E C N E C N นะเราจะเจอนะเหรียญ E C N เนี่ยนะครับหลายเหรียญแล้วก็มีหลาย Contract นะครับ ให้เราเลือก Contract ที่เป็น T R C ยี่สิบ นะครับ Address T F สาม นะครับนะฮะคือเหรียญตัวนี้นะครับ นี่คือเหรียญของ E C N eCoin Network ของ e-Oracle นะครับ แล้วให้ Copy นะครับนะฮะตรงนี้ครับนะตรง Contract นะฮะสัญญา Contract ตรงนี้นะครับ ขึ้นต้นด้วย T F สาม หลังจากนั้นกลับมาที่ TronLink Pro นะครับ วาง Contract ตรงนี้นะครับนะเราจะเจอ list ของ E C N นะกด add นะครับนะตอนนี้ E C N Contract ที เอฟ สาม เนี่ยเข้ามาอยู่ใน list นะครับของ Just Swap เรียบร้อยแล้ว ปิดนะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับว่าจะ swap จากเหรียญอะไรเป็นเหรียญอะไรนะครับ เราจะเลือก swap จากเหรียญ E C N นะครับไปเป็นเหรียญของ Ethereum นะฮะเราก็เลือกเหรียญ Ethereum E T H นะครับหลังจากนั้นนะครับใส่จำนวนในการที่จะ swap นะฮะ enter an amount นะจะ swap จำนวน สิบ E C N สิบ E C N นะครับ ตอนนี้ถ้า swap เป็นจำนวน สิบ E C N เนี่ย ก็จะได้ Ethereum นะครับ จะได้ Ethereum นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะกด swap นะฮะตรงนี้จะได้ Ethereum จำนวน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกเก้า นะครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ Confirm Swap นะตรงนี้นะครับ คลิก Continue ไปเลยนะครับ นะฮะก็จะมีค่าธรรมเนียม สี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ แบนบิต กด confirm ใส่ enter password นะครับ password นี้คือ password ที่เราตั้งตอนที่เปิดกระเป๋า TronLink Pro กด done นะครับ ตอนนี้กำลังทำการ swap นะครับ จำนวน สิบ E C N เรียบร้อยแล้ว ปิดนะครับ กลับมาตรวจสอบ Ethereum นะ E C N หายไป สิบ นะครับ แล้วก็มาเพิ่มใน Ethereum อีก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกเก้า นะ ตอนนี้ Ethereum เรามีมูลค่ามากขึ้นแล้วนะครับ เข้ามาดูนะครับ เข้ามาดูในส่วนของ ธุรกรรมเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะเข้าไปโชว์ใน Tron Blockchain นะครับ ก็คือเว็บ tronscan dot org นะครับ นะ refresh นิดนึงนะครับนะทุกธุรกรรมนะครับ เป็น blockchain ก็จะมี โชว์ธุรกรรมอยู่แล้วนะครับ เลื่อนไปด้านล่างนะครับ นะฮะนี่ไหมครับ เห็นไหมครับ เรามีการนี่ครับ นี่คือ สิบ E C N ที่ทำธุรกรรมเมื่อสักครู่นี้ นะฮะซึ่งตัวเหรียญนี้นะครับ มี ธุรกรรมตลอดเวลาเลยนะฮะหนึ่งวินาทีนะครับ มีมากกว่า สาม ธุรกรรม transaction เลยทีเดียว นี่คือวิธีง่ายๆนะครับ ในการที่จะ swap เหรียญ E C N เป็น Ethereum สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ